นี่นะครับ
เอาเลย
ของฝากจากงา จากวันดุง
เอ อ
คุณนะ
ผักกูดนะคะผักกูด
<laughs> วัดพักไปแย่ง
ผักขะแยง
อยู่ดีสำบายติตา
นะครับ
ก็เห็นกันเนาะ
จ้ะ
ไอ้สาธุไอ้แข็งแรงเด้อเบิ่งหลานสาวให้เขาได้ดีซุ่มนี่เนาะ
ค่ะอันนี้มา ไอ้น้องยูกิมายามยาก็ได้ของฝากค่ะ อันนี้ผักกูดผักกูดงอง
เอาอันนั้นมาทอดกันนะ บางแน่
ผักขะแยงดอกกระเจียว
สาวลูกหลานเรียนอยู่ไสบัด
ผักกูดพัทลุง
อันบางแน่อัน
ผัก
มันงามไหนแม่สู
เออเอา
งามคัก
สู่เอาเด้อลูกหลานเด้อ
บางดูซุ่มเคยกินบ่
อันนี้คุณป้าค่ะ
พ่อให้นี่พ่อให้ตาสบายก็แม่
อันผักกูดว่าซั่นพ่อดอง อันผักกูดอันแบบไหนซั่น
อันนั้นเพิ่นนั่นก็สู้ๆไปไสล่ะ
อันนี้
ผัดแซ่บได้
อยู่แทน
พัก
อืม
ซุ่ม
พักยังก่อนแม่นี่
ของน้ำ
ผักกูด
ผักกูด
พักกูด
เขาว่าผัดแซ่บแซ่บ
พัดพัดแสบอยู่แม่พัดเคย
ผัดอยู่เมืองเลยย่ำก็แซ่บเด้อ
เคยพัด
ให้จังไดลวกจะลวกก่อน
ลวกแล้วก็ย่ำ
เออลวกไว้ยังยัง
ย่ำ
ยำใส่อย่างเนี้ยใส่กุ้งบ่
จะธรรมดาเขาเนี่ยนะ
ใส่กุ้งแล้วก็แซ่บ
เออ
ก็ผัดน้ำมันหอยใส่กุ้งเด้อ ไปกินอยู่เมืองเลย
บ่ โอ้มันบ่มีรสขมแม่นบ่
อยู่บ้านลาย่าอยู่นัว
เห็ดได้แม่ว่าค่อยกินกับตำบักหุ่ง
อันกอันผักกูดเก่าได้นี่เก่า
อันนี้ค่ะกำลังอันเล่าสรรพคุณของอันผักกูดว่ามันเฮ็ดหยังได้แหน่
ซ่อน
ผมพูดได้ปะ
อันนี้พาตาน้องยูกิมายามบ้านยา
อยู่รอให้หลายสดทางนั้น
ยากะเตียแต่งนั่นแต่งนี่ให้
อันนี้ดีไม่แห้งแม่นอยู่ข้างเราลงไปทางนั้นรออันน้ำผักกูดเนาะ
ค่ะ ตอนนี้น้องเข้าห้องน้ำอยู่ค่ะ
เห็นตาน้อยๆอยู่บุญ
อันนี้อัน
เป็นเป็นสาว
พ่อ
ซุ่มว่าบ่เอาว่าซั่น
มาผากต่อ
คือทอดตะกี้นะคะ
กำลังพากอยู่นะเนี่ย
เฮาก็บ่ได้ใส่แมสสักคน
ถ่ายคลิปอยู่
ภาคว่าเป็นแล้ว
คลิปกับไทยบ่เก่งครับ
คุณหมอก็บ่บอกหมู่เด้นี่
ว่าเป็นหยังดอกครับ มีฉีดวัคซีนแล้ว
ฉีดก็บ่อยู่ชิโน
น่ะ
ว้าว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 
อีพอแล้วฉีดวัคซีนแล้วเดินแล้วจะมาเนี่ยเราอยากก็ยังเนี่ย
ฮะ ครับผม
แล้วเราก็สบาย
อืม
ไปไว้เด้อ
ครับ
หมอนี่นะของบ่ช่วย
ไปไว้
อันนี้
เป็นเยี่ยงกลางขนาดเลยคุณหมอ
เออ
นอนอยู่น้ำเขา
ฝากแน่เด้อครับ ช่องดุงน้อย Channel
เอาเธอซื้อช่องดุงน้อยชาแนลจ้ะ
ภาคบ่เก่งนะครับเจ้าของช่องกับหน้าตาบ่ดี
ป่ะ
ผู้
เออ
เพื่อน
ให้หลาย
ประมาณนั้นแหละ
มากับซัมมาเรียใส่แหละเพราะว่ามาแล้ว
ครับ ฝากไว้นะ
สิได้ขึ้นไปเฮ็ดอันนั้นมื้ออื่นเพิ่นสิเลี้ยงพระอยู่สำนักงาน
นะครับ เดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับ
เพิ่น
น้องมาเมื่อใดก็สิลงคลิปให้นะครับแต่ว่าช่วงนี้ลงของเจ้าของสิพาไปป่าเห็ดนะครับ
ยามมื้อแลงเพิ่นสิไลฟ์สดอัน ฉบับพิเศษ ชมฟรีเดี๋ยวสิ
พาไป
เก็บ
แชร์
ป่าเห็ด
เฮ็ดอย่าง
ในเฟซ
อ่าหา
เดียว
จังไผทำเบิ่งเอาไลฟ์สดวันที่สามนี่คือฟรี
เก็บเห็ดเก็บนั่น กรีดยางไปจังซั่นจังซี่นะครับ
เอาน้ำบ่ให้ก็ได้สิ
ทุกเที่ย
กะ
เปิดทาง
นี่เนี่ยค่ะ
ยังบ่มีคอนเทนต์ที่เก่งนะครับก็ฝากไว้นะเด้อช่องนะครับติดตามเนี่ย
ได้บ่ดอกต้อง
ขอบคุณครับ
บ่ยาก